สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีจ้าเมลี่จ้า
มาจ้าวันนี้แมรี่จะทำเมนูอะไรเนาะนี่หลังจากทำผักเสียนดองแล้ว
วันนี้ก็ จะผัดหมูใส่หน่อไม้ดองของเมลี่เนี่ยจ้ะอันนี้ก็เป็นหมูเนาะจ้ะเนาะเนื้อหมู อันนี้ก็หน่อไม้ดองของเมลี่นั่นเลยจ้ะนี่
หน่อไม้ดองที่แมรี่ทำเอาไว้เองเลยเด้อจ้ะ
อันนี้ก็พริกเนาะจ้ะเนาะขั้นตอนแรกก็พริกก่อนเลยเนาะจ้ะเนาะเอาลงไปพริกแกงจ้ะ นานแล้วเนาะจ้ะเมลี่ก็ไม่ได้นั่นน่ะแล้วจีหมูนั่นผัดไอ้หน่อไม้นี่
นี่พี่โยก็นึกอยากกินแล้วได้จะผัดใส่หน่อไม้ดองของแมรี่เองเลยเด้อจ้ะ กินน้ำพริกผักมาหลายวันเลยจ้ะ
อันนี้ก็จะเป็นหมูเนาะจ้ะเนาะใส่ลงไปเลยเนาะจ้ะเนาะ ใส่ลงไปเลยอันนี้เมลี่จะผัดไอ้หมูสดๆเลยจ้ะไม่ได้ร่วนเอาไว้แต่จ้ะนี่จะผัดนั่นเลย ต่อไป อันนี้ก็ผงนัวนะจ๊ะเนาะหนึ่งช้อนไอติมจ้า อันนี้ก็น้ำปลาจ้า น้ำปลามันรูหน่อยด้วยจ้ะนี่มันกำลังเปิดใหม่ได้มันมันไม่ร้ายดอกจ้ะ มันขยกมันจะออก คนให้เด็บไอ้ ผงนัวก็ไอ้น้ำปลามันเข้าไปในเนื้อหมูเนาะจ้ะเนาะมันจะได้เตะ ในนี้เลย ดูสีเหลืองงามเลย พริกเจ้านี่เขาจะใส่ไอ้ขมิ้นไปด้านน่ะจ้ะมันก็เลยออกสีเหลืองสวย ของพริกของแม่มุมนั่นเลยจ้ะ ตามมาด้วยหน่อไม้ด้วยจ้ะเด้อเมลี่จะใส่หน่อไม้โดงกลมเลยจ้ะ เราก็จะปุ๊เอาไว้จ้ะ หน่อไม้จะเยอะหมูมันกินหน่อไม้แล้วว่าเนี่ยสงสัยจะปัดหน่อไม้แล้วว่า ใส่ลงไปเลยจ้ะอันนี้ก็ขวดหนึ่งเลยจ้ะที่เมลี่ทำนี่เลยจ้ะนี่จะขวดหนึ่งเลย
เดี๋ยวก็รอให้หน่อไม้สุกอีกทีนึงจ้ะ
อันนี้ก็รอให้อุให้นั่นก่อนเด้อจ้ะเด้อให้หน่อไม้มัน สุกกับหมูสุกดีๆจ้า หัดตอนสุดท้ายก็ใบโหระพาเมลี่เด้อเด้อจ้า ไม่ต้องเอาต้นหอมหรอกจ้ะเอาอันนี้เลย มีใบโหระพาก็ใส่โหระพาไปเลยจ้ะ แต่บางคนเขาก็ไม่ชอบก็ไม่ใส่เนาะแต่เนาะไม่เป็นไรจ้ะ แล้วแต่ตามฐานะน่ะจ้ะแต่ตามจริงถ้ามีต้นหอมก็ใส่จ้ะแต่วันนี้มันนั่นเหตุจ้ะก็เลย ไม่ได้ไปซื้อได้ ผิดเมนูปุ๊บปั๊บเอาเลยนะจ้ะ ต้องโยเขาหิวหมดเลยว่ามีหมูอยู่ในตู้ก็เลยจัดการเลย อ่าเสร็จเรียบร้อยจ้าไปกินไอ้ผัดหมูไอ้ ก้าหน่อไม้ดองมะลิด้วยจ้ะเด้อ
มาจ้ะนี่ก็ได้เวลากินข้าวแล้วนะจ๊ะนี่เสร็จสับเรียบร้อยแล้วจ้ะ
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
สวัสดีจ้า
เออเสียงแจ๋วเลยเนาะวันนี้ สีชมพูอองตองก็เลยยายหลาน
เข็มก็อ่อย
นะจ๊ะ
เค็มก็อ้วนไป
น้ำแม่ล้นไหม แม่ล้น
วันนี้มีเมนูอะไรถึงเนาะเนี่ย
อันนี้ก็ผัดไอ้หมูนะจ้ะก็ไอ้หน่อไม้ดองมะลิเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ไอ้ที่นี่ก็ไอ้ไปงานเดี๋ยวเขาก็ตักแกงขี้เหล็กให้แมลี่จ้ะเลยแมลี่ก็ได้แกงขี้เหล็กมาได้อันนั้นก็กล้วยน้องนิ้งก็ซื้อมาจากโรงงานจ้ะมาเด้อจ้ะมากินข้าวกับแมลี่เด้อจ้ะเด้อ โอ้ยชวนเด็บตีกินข้าวจังไม่ชวนค่ะวันนี้
มากินข้าวกันเลยเถอะด้วยจ้า
แกงขี้เหล็กก็ทั้งหน่อย มาเด้อจ้ะเด้อมันกินข้าวแกงขี้เหล็กก็ผัดไอ้
สวัสดีจ้า
นี่ก็แมลี่เด้อจ้ะ
มาจ้ะมากินข้าว ช่วงนี้บ้านพี่โยของที่ว่ามีแกงขี้เหล็กแกงบอนอะไรมาบ่อยๆนี่ก็งาน งานขาวดำด้วยจ้ะบ่อยๆติดกันเลยจ้ะ นี่ก็สองสามงานแล้วมันเนาะ ติดกัน พี่โยนี่วันพรุ่งนี้ก็ ไม่ใช่วันพรุ่งนี้จ้ะคืนนี้แหละจ้ะมีโปรแกรมที่เราจะต้องเดินทางไปศรีสะเกษจ้ะก็ไปงานขาวดำกันเป็น ญาติทางเป็นแม่ของเพื่อนที่ว่ารู้จักกันนะจ๊ะคือไปมาหาสู่กันตลอดนี่จ้ะแต่พี่โยไม่ได้ขับรถไปเองนะจ๊ะก็ เดี๋ยวจะมีรถตู้ที่ว่าหมู่เพื่อนกันมารับหน้าโรงพยาบาลนะจ๊ะพี่โยก็จะขับรถไปจอดไปโรงพยาบาลแล้วก็นั่งรถตู้ไปกับเขานะจ๊ะ ไปถึงมื้อเช้าก็เผาเสร็จก็พากันกลับเลยนะจ๊ะไม่ได้ไปนอนไปอะไร แต่ว่าเสียงว่า เมลี่กับน้องเน่ก็จะไปหาน้องโจเดี๋ยวจะเมลี่จะออก กินน้ำหมายไปนี่จะเป็นยังไงอีกน้อนี่
เห็นเห็นเขาเห็นเขาได้ก็เหลือใจแกจะนี่นะแม่มีแต่โนงามๆได้จากว่านายอยากไปแต่ว่าเอาแหละไปหาได้ก็หาจะหาไม่ได้ก็เป่าดูแต่เขาเลยจ้ะ จะไปเมื่อไรก็อดไม่ได้ดอกพวกเขาปลาเลยก็มุนทุลูทุกังไปแล้วก็นั่นเลยจ้ะ
นั่นนี่อร่อย
อืม
อืมมันเนี่ยลอยทุกวันแม่ลอยนี่ไง อืม
กลาง
กลางกลาง
<laughs> มีกลางๆด้วย
มีกลางกลางด้วย
แต่วันนี้หมูอร่อยมาก
อืม
อืม
อืมหน่อไม้ดองเนี่ยอร่อยด้วยจ้ะนี่
สมัยดงเนี่ยอันนี้มันก็จะออกถ้าออกเปรี้ยวไม่ได้ก็จะ ใส่น้ำแล้วก็คั่นนะจ๊ะ คั่นที่ให้น้ำให้น้ำเปรี้ยวนะมันออกจากแต่มันก็ยังหนักพอดีมันก็จะรสชาติมันก็จะพอดีนะจะจะอร่อย แต่ทำใหม่ๆยังไม่ถึงกันนาน โอ้ ไม่ต้องไปใส่ใส่น้ำจ้ะคือขันเลยพอเทออกจากขวดจะไหลโหลกขันขันขันแล้วก็เขาได้เลยจ้ะแต่นี่มันจึงไม่ได้ชิมดูเดี๋ยวมันจะออกเปรี้ยวนิดนึงไม่ได้ก็เลยต้องเอาน้ำใส่จ้ะ
ล้างน้ำนั่นแหละจะเอาง่ายๆมันจะล้างน้ำ
บรรยากาศเสียงเขียดเพราะมันอยู่ก็นาน้องเก่งเนาะ
ถูก
ใช่
น้ำอยู่กับนา
<laughs> มันอยู่ก็นาเลย แกงขี้เล็กเขาก็อร่อยอยู่แต่แต่ไม่จัดจานเท่าไรดอกจ้ะนี่มันจะไม่ไม่ค่อยเผ็ดนะจ๊ะ ไม่ออกรสจัด
แต่ก่อนหน้าเราจะไม่ได้กิน ผัดหมูใส่หน่อไม้ดอง ของแมรี่นี่จ้ะ อืมแต่อร่อยจริงไหมนี่ไม่คุยไม่พูดแต่จ้าเลยเนาะ
แก้มแก้มแก้มไม่ใช่แก้มเขาคำน้ำคลื่นนี่แกนะ หนูเคยตัวน่ะน้องแก้ม
หาอะไรคะ กล่องอืม
หาหมูใช่ไหม หนูหาเพื่อนหนูนี่
แมรี่แมวหมูสามชั้นนะพัด
<laughs>
น้องแก้มจะได้ไม่มี
ไม่ได้เอาหมูนี่มันยังกินเด้
หนูชอบแล้ว
บรรทัดก็บวบมีการบอกว่าหนูชอบแล้วอ่ะ
เขาประกอบ
ถ้าอร่อยถูกใจแล้วก็หนูชอบแล้วเด้
กินข้าวเสร็จนี่พี่โยก็ต้องเตรียมอาบน้ำ เตรียมตัวรอเขาเลยจะแต่ว่าก็ พี่ที่ว่าจะมารับนั่นคือจะมาจาก แถว ฉะเชิงเทราเลยเด้อจ้ะ จะออกมาประมาณสี่ทุ่มมารับเพื่อนก็โคราชได้แล้วก็ พอออกจากโคราชก็จะโทรบอกพี่โยให้เตรียมออกไปรอนะจ๊ะ จ้ะก็จะเอาโทรศัพท์ไปให้น้องแนนกับแม่ถ่ายคลิปบอกน้องโจอยู่จ้ะเพราะว่า เดี๋ยวว่าแมรี่จะไปหามาแล้วก็คอยดูว่าจะได้มากได้น้อยจะจะได้ให้ เอฟ ซี คอยลุ้นเป็นกำลังใจให้แมรี่ได้
ตอนนี้ดูแต่ไม่รีหาโนโจดของโนโจดก่อนเลยเนาะจ้ะเนาะ
เขาเผาแล้วก็
เอาเข้าไหม
แล้วลูกกินค่ะ
หนูกินดูก่อนใช่ไหม เลยสมคำล่ำลือ <laughs>
แต่วันนี้เผ็ดดีนะจ๊ะพี่ก็เผ็ดอยู่แล้วเจอหน่อไม้ดองเผ็ดไปใหญ่เลยจน น้องแกไม่เห็นบนเนาะวันนี้ ไม่เห็นบนแบบเผ็ดเลยวันนี้
ไม่อยากกิน
ฮะ
เดี๋ยวอดกิน
อืมไม่กล้าบนกลัวอด
สู้ตัวเลยจ้ะ
อืม
ไม่กล้าบนกลัวจะอดกิน ถ้าเผ็ดก็กินแกงขี้เหล็กนะแกงขี้เหล็กไม่เผ็ด
ปานาแม่
เขาไม่เอา
แกงขี้เหล็กตั้งแต่เขาแกงกับหมู
หาตอนหนู
อืมเอาหมูเดี๋ยว หนูหาเพื่อนหนูจะไม่ลูก
ในบาตอนน้องแก้มเผ็ดเลยเลยจ้ะนี่ พี่โยก็เชิงออกอาการแล้วจ้ะ
อือ ขนาดใจพริกไม่พอครึ่งนั่นทำได้เนี่ยน้อยนะ ส่วนคือจะเต็มเต็มส่วนแกงก็ดู
เก็บน้ำหมา
เป็นหน่อไม้ด้า เด็ดแต่ก็เสร็จนะคะ
หนูกินหน่อไม้แม่ตักหน่อไม้ให้
นี่พูดทำไมกินปนนะเนื้อหลาน โรลีน อะไรจะกินปนนันวะ
หนูไม่อยากกินหน่อไม้แต่แม่ตักให้
นี่โอ้แม่นี่ทำไมหลักลูกแบบนั้นเนาะ มาตักแต่หน่อไม้ให้ลูกได้ยังไงแสดงว่าไม่รักลูกดิน
ใช่ไหม
ใช่ไหมฮะ โอ้ยตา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 ยโอ้ย
จริงหนูต้องตักให้ยายกับป้า
เดี๋ยวเดี๋ยวหลานจะบกตัวยิงแต่น้ำหนักหลุดเสียงว่าน้ำหนักหลุดจากจากแปดสิบสี่เหลืออยู่ สี่สิบอ่ะ แสดงว่าหลุดมาก
หมดนาทีที่ปีโลเลยเหรอ
หนูสูงขึ้น หนูสูงหนึ่งร้อย
เหนื่อยใจ
แต่ว่าเพชรนี่ก็จะมีกล้วยคอยแก้เผ็ดอยู่ด้วยจ้ะ
สามสิบ หนูสูงร้อยสามเอ็ด
ร้อยสามสิบเอ็ดอืมเกือบเท่ายายเลยเว้ยยังไง
สูงมาอีกหน่อยนึงจะแดกถึง ร้อยสามสิบ
อืม
หนูกินนมโรงเรียนไง
กินทุกวันเลยนะ
ถ้ากินนมโรงเรียนมันจะสูง
โรงเรียน กินก็กินเลย
หึ
ก็ให้กินเนี่ยกินเลย
ป้ากินนี่จะทันไหม สูงทันไหม
หนูกินทุกวัน
เนี่ยถ้าป้ากินนมโรงเรียนนี่ป้าจะสูงไหม ครับอ่ะ
เลย
ไม่รู้
เลย
ใช่
มีกล้วยทะลุผัดเพชรแต่กินกล้วยเลย
อร่อยดาเผ็ดดาจ้ะ อืม
อร่อยจริงๆแต่แกงที่ได้ก็กินเนี่ยแต่ไม่ไม่อร่อยนั่นจริงๆจ้ะแต่ว่ามันไม่ค่อยเผ็ดหรอกจ้ะ ทำขนมเค็มกินเนี่ยพอดีเลยดีลูกนี่นะ
เดี๋ยว
เวลาแม่แกงก็งานทำไมยังกินวะ
มันเป็นฝีมือแม่ก็ยาย
อืม
เขาปากกับตัวเอง
อืม วันนี้ใครตำตุ่มก็โรงเรียน
ยิ้ม
ไม่ได้ห่อข้าวเหนียวไปหาไม่เอา ว่าให้ห่อยายจะ
แต่ลืมมะละกอ
ไม่ไม่ให้ยายจะปั่นด้วยเงิน
อืมไม่ได้หรอกขอก็หาก็ตำ
มะละกอไงหนูลืมบอกแม่ว่าเอาละกอด้วย
อืม
กลับมาหาอีกไหม
แต่อยู่โรงเรียนเลย
ส่วนโรงเรียน
เอาตำแตง ตำนี่แทน ตำ
วันนี้ผ่านมาเห็นละโกบ้านใครตรงไหนเนาะ
ตำขนมจีนแทน
โอ้ตรงนู้นตรงกลางบ้าน
แม่ก็ลืมหนูก็ไม่บอกแม่เนาะว่าเอา ไอ้นี่ตะโก
แม่โดนไปหาหนวดโจดเลยแม่ก็ลืม
แม่จะบอกได้เลยจะหนึ่งข้าวเหนียวให้ไอ้เรื่อง ยังไม่ทันซุกเลยไปก่อนเลยอ่ะ
ให้ไปตุ๊กทางนาใช่ไหมลูก กินสองชั้นใช่ไหม
หนูกินนิดเดียวพี่เขากินเลย
อืม
อืม
ข้าวเหนียว พี่คุณกับกิน
กล้วยไข่โคโลโคโลคือน้องเกมเลย
หนูกินสามอันแล้วยังไม่หายเลย ไม่เชื่อยากดูฝั่งหนูแบบหนูกินสามแล้ว
อืม
ยังไม่หายเลย
สงสัยสมมติหวีซะหรือว่าถึงจะหายเพชร
แต่แหละทำไมหนูไม่กินข้าวก็กล้วยอ่ะ
ทำไมล่ะคะ
คุณแม่
ไม่จริงหรอก
เอาเขาจะสอน
ถูกเรียนแบบ อ่า
อ๋อ เนี่ยแบบน้ำแกงจังหน่อย
<laughs>
แล้วต้องกินตุนหน่อยจ้ะคืนนี้เดินทางได้
เดี๋ยวจะไปหิว
ไปโชคไม่ต้อง
แล้วก็ฟาดจอดเซเว่น ตายแล้วคนบึงไม่ได้ไปนี่ไปถึงเซเว่นจะแล้ว
น้องให้ไปโชคซื้อหมีแค่แบ้ว่าเยลลี่หัวหมีอ่ะมันอร่อย ชอบกิน
อะไรหนูก็ชอบหมดเลยยายไม่จะไม่เห็นว่าหนูจะไม่ชอบหนูลองบอกสิหนูไม่ชอบสักอย่างสิ หนูไม่ชอบอะไร
นมถั่วเหลือง
อืม
ที่จะไปนี่ไปจังหวัดศรีสะเกษจ้ะอำเภอกันทรารมย์จ้ะ
ใช่บ้านนะอู้ไหม ไม่ชวนนะอู้ไปดาวไว้เอาโหลดไปที่นะอู้มางั้น ไปเราก็ไปถามหาบ้านก็คือ ไปตั้งเขตหนึ่งก็มีเนื้อเนื้องัวแล้วมันก็ไปเขตก็กินงัวไหม แต่ว่าเนื้อนี่ กินแน่นโน้มไม่กินแต่แม่เว้ย
ยังไม่กินเลย
โอ้ย เหลือเป็นจานแล้วกะ กี่ลูกแล้วคะ
ก็บอกว่าหนูเพชร
ไม่จริงดอกเพชรมัดหวีแน่เลย
แม่เอามาใส่ของหนู
<laughs>
เอาเสียงดังแท้
อันนี้ของแม่อยากไป หนึ่งสอง สองสามสี่ นะ
อ่าเธอลองนับกันนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
นี่โอ้ โห ไม่กล้านับโตจ้ะ
แม่กินจักลูกแล้ว
ก็แม่เอาโยมาใส่ห้องนู้น
นั่นเลยหมายถึงว่าแม่เด็ดไปจักลูกแล้ว
อืม
แม่กับนิดเนี่ยแม่นิดอันนี้
แม่เด็ดสอง
ของยายน่ะสองยายน่ะสองนี่ตรง
ยายเด็ดหนึ่ง โลนับไปเถอะว่าเด็ดไปจักอัน
ที่นี่เหลือเป็นหนันน้องไก่
อ๋อแม่
อืมหนักของแม่สองเหลือหนอกนั่นน้องหนูหมด
หนูค่ะ มันเผ็ดอ่ะ
อืมละได้แล้วทางกล้วยทางไอ้นี่ก็ตรงก้นละเนี่ยนะละแล้วมันก็จะหายเพชรเอง
ก็ไปกินยาเอื้อ
นะ
ท้องเสีย
โอเค เป็นไรเป็นหายโอ้แม่มียาเริ่มกินยาผมเลยนะ มันไม่ได้ มีก็เลยมีติดเลย
เพศทางอร่อยด้วยจ้ะเนี่ย
รู้คืออร่อยไหมอร่อยกันละกะละมังหนึ่งเกือบนี่เลยจ้ะขาดหมดขาดหนึ่ง
เอ้า
ต้องกินยาแก้ปวดตา
เดี๋ยวเดี๋ยวยายจะต้องละทำอาหารอร่อยเลย จะได้ไม่ต้องให้ยายทำ
แม่ทำ
ใช่ อันนี้เห็นด้วยเลยโอเค
แม่ก็ทำไม่อร่อยอ่ะ
นี่ ไปก็กินอันนี้
โอเคเลย
คุณที่เอาเปลือกเปลือกมาทอด ต้องทำความสะอาดก่อน
อ๋อ
เอาละจากคลิปนี้ก็จะไปแค่นี้นะจ๊ะก็พามา ดูการ ทำกับข้าวของแมรี่นะจ๊ะกับการผัด หน่อไม้ดองของแมรี่เองแล้วก็ใส่กับหมูนะจ๊ะ
ไป ชุบกันไป
พี่โยก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ๊ะที่จะกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะพี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า จ้า